Grand Opening Special Collection International Jewelry and Gemstone From Around the World สองพันยี่สิบห้า ดรภูธัชแก้วกันหา ประธานบริษัทภูธัชออสพิเชอร์เจมอิมปอร์ตแอนด์เอ็กซ์ปอร์ตจำกัด ร่วมเป็นเกียรติเปิดงานสุดยอดอัญมณีจากทั่วโลก และอัญมณีมงคลตามความเชื่อไทย พร้อมชมแฟชั่นโชว์ เครื่องประดับอันล้ำค่าจากดีไซเนอร์ชั้นนำ ที่ได้นำ Special Collection International Jewelry and Gemstone From Around the World สองพันยี่สิบห้า มาให้ได้ชมกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมดรภูทัศน์แก้วกันหานะครับ เป็นประธานบริษัทภูทัศน์ออฟฟิศเจมอิมพอร์ตแอนด์เอ็กซ์ปอร์ตจำกัดนะครับ วันนี้แนะนำอัญมณีจากทางบริษัทมาร่วมกิจกรรมแฟชั่นอัญมณีสากลที่ห้างฟอร์จูนพระรามเก้าซึ่งได้รับเกียรติจากงานนี้บริษัทเป็นบริษัทนำเข้าอัญมณีประเภทต่างๆนะครับ ทั้งของแท้และของเทียม และอัญมณีแฟชั่นเครื่องประดับต่างๆ มากมายนะครับ ก็ดีใจวันนี้ได้นำสินค้าเข้ามาร่วมกิจกรรม นอกจากอัญมณีแล้วทางบริษัทยังมีผลิตสบู่ประเภทสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะครับ สบู่วิสเตอร์ภูมิ สบู่แตงกวานะครับ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพประเภทลูกอม มีลูกอมชาเขียวจิบะจังจิบะซังนะครับ ซึ่งได้นำมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ วันนี้จะมีการโชว์อัญมณีโดยนางแบบสากลที่มาร่วมสร้างสีสันครับ ซึ่งทางบริษัทก็ได้นำทั้งตระกูลเพชรพลอยต่างๆนะครับ มาร่วมกิจกรรมเพื่อให้นางแบบได้เดินโชว์ในงานนะครับ ซึ่งทางบริษัทเองก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ทางบริษัทเนี่ยนำสินค้าอัญมณีชนิดต่างๆ มาเปิดบูธในงานนะครับ ท่านที่สนใจก็สามารถเข้าไปเดินเลือกชมได้เลยนะครับ ส่วนอัญมณีประเภทที่เป็นชิ้นใหญ่ครับ หากท่านผู้มีท่านผู้หลักผู้ใหญ่ต้องการ ก็สามารถนำเข้ามาให้ได้นะครับ แต่ต้องเป็นการสั่งจองล่วงหน้า เพราะว่าอัญมณีเป็นของมีค่า เมื่อมีชิ้นใหญ่ย่อมมีราคาแพง ราคาแพงก็ต้องมีการสั่งนำเข้ามานะครับ ครับ ที่บริษัทเรานำมาเปิดบูธวันนี้เป็นอัญมณีสินค้ารายการย่อยครับ ซึ่งมีให้ชมในงานนะครับวันนี้เป็นกิจกรรมวันเดียวจบนะครับ ร่วมกับกิจกรรมการเดินแบบแฟชั่นนะครับ ทั้งของนางแบบซุปเปอร์โมเดลนานาชาติ และก็ของซุปเปอร์โมเดลของไทยเรานะครับ สามารถติดตามชมได้เพจบริษัทภูทัศน์ออฟฟิศเจมเองก็มีเพจประชาสัมพันธ์สินค้าประเภทเพศนี้อยู่นะครับ